สวัสดีครับพี่น้องชาว CJ ทุกคนครับ ผมเอ๋ธนากรนะครับ ผมเองก็ได้มารู้จักพระเจ้าประมาณ 6 ปีแล้วครับ โดยการแนะนำชักชวนของพี่และคุณครูท่านหนึ่งนะครับ แล้วก็ได้มารับเชื่อที่คริสตจักร Church of Joy วันนี้ผมก็อยากจะมาแบ่งปันพี่น้องถึง คำขอบพระคุณต่อพระเจ้านะครับ ที่ทรงช่วยเหลือผมในช่วงเวลานี้ นะครับ ในช่วงเวลาโควิดรอบนี้ก็ค่อนข้างจะ เป็นสถานการณ์ที่ยาวแล้วก็ มีผลกระทบต่อหลายๆฝ่ายรวมถึงตัวผมเองด้วย ก็ทำให้ใน การทำงานตัวธุรกิจที่ผมทำด้านออกแบบตกแต่งภายในเนี่ยก็ต้อง พยายามที่จะระมัดระวังให้ไม่เกิดปัญหาแล้วก็ให้ไม่หยุดชะงัก ไม่งั้นผมจะต้องเจอกับความยากลำบากมาก ผมได้อธิษฐานกับพระเจ้าในแต่ละวันที่ต้องเดินทางนะครับให้ ทีมงานแล้วก็ครอบครัวปลอดภัยจากโควิดในช่วงนี้ แล้วก็ขอบคุณพระเจ้าเพราะว่าในการอธิษฐานนั้นก็ทำให้ในช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยถึงแม้ว่าโควิดจะ เข้ามาใกล้แต่ว่าก็ไม่ได้เข้ามามีผลกระทบกับธุรกิจการงานที่ผมทำอยู่จนถึงกับต้องหยุดชะงักนะครับ ซึ่งผมก็ขอบคุณพระเจ้าแล้วก็อยากจะแบ่งปันให้กับพี่น้องได้ฟังขอบคุณครับสวัสดีครับ